อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผม พอดีผมก็ทำหลายอย่างอะครับ ก็ทำพวกเกี่ยวกับพวกเอ่อ เอ่อ เอ็น เอฟ ที อะไรด้วย แล้วก็ทำงานพวกด้านออนไลน์ พอดีผมเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ ของผักสลัดอีกรอบหนึ่งครับ แต่ ที่ผมไม่ได้ทำคลิปในทุกๆวันเพราะผมอยากจะทำอะไรต่างๆให้มันเป็นแบบว่า เอ่อองค์ความรู้จริงๆที่จะถ่ายทอด ได้จริงๆโดยไม่อยากจะเล่าเรื่องราวในชีวิตประจำวันแต่ละวันที่มันจะเหมือนเหมือนเดิมอะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง เกี่ยวกับ ดินปรุงปลูกที่เอามาปลูกผักสลัดนะครับผม จากประสบการณ์ของผมที่ผ่านมาก็คือ ผมจะผสมดินโดย โดยตามสูตรของผมแล้วก็ ผสมดินทีละเยอะๆครับแล้วทีนี้ เวลาเรามาใส่ในกระถางหรือในถุงอย่างเงี้ยครับ สารอาหารในแต่ ในแต่ละถุงมันไม่เท่ากันสารอาหารที่เราปรุงอะครับมันไม่เท่ากัน แล้วก็เวลาเราผสมอะครับมัน มันยังไม่ใช่เป็นดินที่เขาเรียกว่าอะไรอะดินที่พร้อมจะให้พืชกินทันทีอะครับมันต้องผ่านกระบวนการย่อยสลายอะไรอีก มันก็เลยใช้ระยะเวลานาน กว่าที่พืชมันจะได้กินได้เต็มที่อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เลย ก็เลยไปศึกษาเพิ่มเติมก็ได้เคล็ดลับมาว่าจริงๆแล้วอ่ะดินปรุงปลูกอ่ะสำคัญมากๆสำหรับการปลูกผักสลัด เพราะว่าถ้าดินดีตั้งแต่ต้นมีสารอาหารเยอะแยะไปหมดให้พืชกินได้อย่างอิ่มหนำสำราญอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้ผักเราโตเร็ว แต่ถ้าเรา ไม่สารอาหารไม่ไม่เยอะเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับมันก็จะโตช้าแล้วผักสลัดของเรามันจะมีระยะเวลาในการเก็บอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันอะไรอย่างเงี้ยฮะ โดยโดยเฉลี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะจะใช้ดินปรุงปลูกแบบหมักไว้ก่อน หมักเพื่อให้สารอาหารต่างๆอะครับที่มันยังไม่พร้อมกินนะถูกย่อยสลายจนมันพร้อมจะกินเลยหรือพูดง่ายๆก็เหมือนกับว่า เป็นอาหารจานด่วนอาหารตามสั่งอะครับที่เรา เราสั่งปุ๊บได้ปั๊บ พืชเอาพืชมาปลูกปุ๊บพืชได้กินปั๊บอะไรเงี้ยไม่ต้องรอย่อยไม่ต้องรออะไรพูดพืชจะดูดซึมไป ไปกินได้เลยเพราะฉะนั้นเราควรจะ เอาดินของเราไปหมักทิ้งไว้อะครับ อย่างต่ำเลยก็หนึ่ง หนึ่งเดือน โดยอาจจะใช้จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงเป็นตัวช่วยในการหมัก ช่วยย่อยสลายสสารอินทรีย์ต่างๆ วัตถุในดินต่างๆ ให้มัน มันเร็วมากขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อย่างต่ำหนึ่งเดือนจนถึงสามเดือนได้ก็ยิ่งดี แล้วค่อยเอาดินตรงนั้นนะครับ มาปลูกผักสลัดอีกทีหนึ่ง แล้วถามว่าถ้าเพื่อนๆไปซื้อดินตามท้องตลาดได้ไหม มันก็ได้ครับ แต่เพื่อนๆก็ต้องเอามาหมักอยู่ดี เพราะว่าสารอาหารที่ที่มันมีอยู่ตามท้องตลาดที่ดินมันมีอะครับ มันไม่ถึง มันไม่เพียงพอต่อการที่จะทำให้พืชเราโตเร็วๆ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสว่าต่อต้นน้ำหนักจะต้องเยอะ ต้นจะต้องใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆก็ปลูกตามปกติได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆซีเรียสเรื่องน้ำหนักต่อต้นคืออยากให้มันมีน้ำหนักมากๆ เพื่อเอาไปเชิงขายในธุรกิจแบบผมอย่างเงี้ยครับ ผมขายตามธุรกิจมันก็ต้อง ต้องขายเป็นกิโลใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องก็ต้องทำให้ต้นมันใหญ่ที่สุด ในระยะเวลาในระยะเวลาที่มันเก็บได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเอ่อ ต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาเรื่องสูตรการปรุงดินทำยังไงให้ผักสลัดโตใหญ่มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่กระบวนการตรงนี้แหละครับ ที่ มันจะทำให้เราเรียนรู้ เพราะฉะนั้น บทสรุปอีกทีหนึ่งก็คือ ถ้าเพื่อนๆอยากจะปลูกผักสลัดให้ได้มีน้ำหนักเยอะๆต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆต้องปรุงดินให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะเอาดินที่ปรุงปลูกเนี่ยนะครับ มาใช้ในการปลูกผักสลัด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ